ไม่จริงคุณผู้ชม นั่นมันโดราเอมอนในชีวิตจริงหรือเปล่า โดราเอมอน ผมขอของวิเศษหน่อย ได้เลยโนบิตะ สวัสดีนะครับ ผู้ที่ชื่นชอบอนิเมะทางบ้านทุกๆท่านกันด้วย อยู่กับผมเอง โดราเอมอนในชีวิตจริง Gaming สิ่งที่คุณผู้ชมเห็นตรงหน้านี้นะครับ ไม่ใช่ฝันร้ายนะ แต่อยากจะบอกว่านี่เป็นโดราเอมอนนะครับเวอร์ชั่นที่ดีที่สุดครับผม ถ้าเกิดเขานั้นมีตัวตนอยู่ในชีวิตจริง ถ้าคุณไม่อยากได้เวอร์ชั่นนั้น หรือว่าคุณอยากจะได้แบบนี้ ถามคุณ <laughs> ว่าคุณอยากจะได้แบบนี้ พร้อมกับโนบิตะที่เป็นเวอร์ชั่นผีจูออนนะครับ
Hello.
หรืออยากจะได้เวอร์ชั่นนี้ด้วย ถามจริง เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยในมุมมองผมนะครับโดราเอมอนในเวอร์ชันนี้ถือว่าสมบูรณ์แบบมากที่สุดแล้ว อย่าลืมที่จะกดไลค์คลิปนี้นะครับ แล้วผมจะส่งโดราเอมอนตัวนี้ไปให้คุณในปี 2077 ใช่อย่าลืมเลย ในวันนี้คุณผู้ชมเรานี่ครับจะมาเล่นเกมนี้ Anime Clone Tycoon แล้วมันเกี่ยวกับโดราเอมอนยังไง โดราเอมอนอยู่ในอนิเมะเนี่ยคุณผู้ชม นี่ผม search หาใน Google เรียบร้อยแล้ว เห็นไหมโดราเอมอนนี่ครับเป็นอนิเมะ Family Comedy เพราะฉะนั้นแล้วเนี่ยก็ต้องเกี่ยวกับเกมเกมนี้ ถึงแม้ว่าในเกมเกมนี้จะไม่มีโดราเอมอนก็ตาม แต่มันเกี่ยวไง เพราะมันเป็นอนิเมะนึกออกปะ Oh my god guys look at this โดราเอมอนวิ่งท่า naruto EPIc เอาละเรามาสร้างไทคูนกันก่อนนะครับ เพราะว่าเกมเกมนี้เป็นเกมไทคูน วิธีการเล่นก็เหมือนเล่นไทคูนทั่วไปนั่นแหละครับ ให้เราสร้างฐานนะครับ แล้วก็ clone ตัวอนิเมะขึ้นมา พอเรา clone ตัวอนิเมะขึ้นมาเสร็จแล้วเนี่ย เราน่าจะต้องไปจัดการกับไอ้พวกเหล่าคนขี้ยาที่อยู่ตรงนู้นนะครับ กด E เพื่อเป็นการจ้าง researcher นะครับ ว้าว my god จ้าง research ว่ะ นี่ผมจ้างน้องแว่นจากเรื่อง naruto ใช่ไหมคาบุโตะไม่ใช่น้องแว่นเถอะคนนี้เป็นพี่กูโอเคนะครับ เราจ้างคาบุโตะมา ชื่อของเขาชื่อคาบุโตะหรือเปล่า ผมไม่แน่ใจนะครับ คาบุโตะให้เงินกู1 บาทต่อวิเดี๋ยวกูตบเกียนแตกเนี่ยครับ <laughs> ให้เงินกูมาน้อยมาก แล้วไหนอะไหน my money dude where is my money my money ทำไมผมไม่ได้เงินเลยวะ แล้วผมต้องกดตรงนี้ e wait what ผมไม่ได้ my money เว้ย หรือผมจำเป็นที่จะต้องอัปเกรดตัวอื่นก่อนวะ เฮ้ย เราสามารถซื้อฮัตสึเนะมิกุได้ด้วยคุณผู้ชมครับ เติมซื้อมิกุก่อนดีกว่าคุณผู้ชม เพราะมัน 15 Robux เอาล่ะ ผมจะจ้างนักวิจัยคนใหม่ของเรามานะครับ คนนี้เป็น anime girl สุดฮอตเน่ anime girl สุดฮอตทำไมผมถึงไม่ได้เงินวะ หรือว่าเราจะต้องไปถอนเงิน นี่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 ต้องไปถอนเงินจากตรงไหน ฉันไม่รู้ <laughs> เดี๋ยวรอก่อนแล้วกัน โอเค ไม่ต้องรอแล้วคุณผู้ชม ผมต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่นะครับ เนื่องจากเกมนี้มี bug แล้วกวนส้นตีนกูเอาละตอนนี้เงินมันเพิ่ง generate ได้นะครับ เราเริ่มสร้างเลยดีกว่า นี่มันไง หล่อเท่จริงๆเลยว่ะ ได้เงินมา 6 บาทต่อวินะครับคุณผู้ชม ตอนนี้ผมอยากจะรู้ว่าเราต้องทำยังไงว่าเราถึงจะไปจัดการคนขี้ยาข้างถนนพวกนี้ได้ตะกี้ผมประเมินตามเนื้องานของมิกุนะครับ อยากจะบอกว่าเธอนั้นกระจอกมากๆนะครับ ผมเลยจำเป็นที่จะต้องจ้างซีโร่ทูครับผมแล้วก็จ้างซีกเยเกอร์เพื่อที่จะทดลองน้ำยาไททันมานะ ซึ่ง 2 คนนี้ผมเสียไปประมาณเท่าไหร่รู้ไหมเดี๋ยวแป๊บนึง <laughs> ดูกูเปิดโชว์สองคนนี้กูเสียไปประมาณเกือบ1,000 Robux ไม่เป็นไร คนต่อไปฉันจะจ้าง L จาก Death Note นี่ จงมาทำงานให้กับฉันซะมาสร้างเงินให้กับฉันอะไรประมาณนี้ clone pad กูมาแล้ว yes นี่เลยเลือกเลยโว้มันจะต้องสุ่มอะมันจะต้องสุ่ม Oh my god guys กดสุ่มเลยคุณผู้ชม นี่เป็นอนิเมะที่เราจะได้นะคุณผู้ชมครับ ได้คิรัวมา ติดคิแบบรัวๆ ถือว่าหายากไหม อันนี้ผมไม่รู้แต่คิรัวติดคิอยู่นะครับ นิ่งเลย เฮ้ยคิรัวออกไปทำร้ายพวกกุยพวกนี้สิ เงียบ ดูกูใช้กล้าม clothesline มึงนะคิรัว 35%โอ้กากนี่หว่า ฉันอยากได้ jojo แป๊บนึงนะคุณผู้ชมแต่เกมนี้นั้นเราสามารถpay to win ได้นิดนึงนะครับ ถ้าเกิดเรากดเติมอันนี้ไว้ Ultra Lucky Roll 1,500 Robux ไม่อย่างแพง แต่ถ้าเกิดคุณซื้อไปนะครับ คุณจะแบบว่ามีโอกาสได้ของที่ lucky มากกว่าเดิม เพราะว่าผมเป็นคนที่ดวงกุด คือบิชต้องมาแล้วอะกูซื้อไปขนาดนี้แล้วนึกออกปะบิชต้องมาแล้ว ถ้าเกิดไม่มาผมจะกรี๊ด What the heck มันน่าเจ็บใจนะคุณผู้ชมซื้อไปเสียเงินพันกว่า Robux นอกจากกูจะได้ตัวกากแล้ว ไอ้พวกนี้ยังไม่ทำงานอีกยืนค้างเลยยืนค้าง อย่าบอกว่ากูต้องออกแล้วเข้าเกมใหม่อีกรอบนึง ว้าวคุณผู้ชม I love this game นะครับ ผมออกแล้วก็เข้าเกมใหม่ จะสังเกตได้ว่าเจ้าพวกนี้นั้นทำงานแล้วนะครับ แต่สิ่งที่ไม่ทำงานคือคนงานที่อยู่ด้านในตรงนี้ <laughs> คุณผู้ชมดูเงินของผม แม่งไม่เพิ่มเลยเว้ย คือแบบอย่างหนึ่งทำงานแต่อีกอย่างหนึ่งเจ๊งอย่างนั้นเหรอ จะทำให้สองอย่างแบบทำงานพร้อมกันไม่ได้ นี่เกมอะไรวะเนี่ย โอ้โห กูจะเป็นลมปาดเหงื่อแบบ ผมละเหนื่อยใจนะครับ คุณเหนื่อยใจ เหนื่อยสุดๆ นี่พูดจริงเนี่ยนี่เหนื่อย เหนื่อยมาก เหนื่อยจริง ๆ โอเคเงินเพิ่มแล้ว สรุปคือมึงเป็น bug หรือมึงเป็นอะไรวะเนี่ย3 วันดี4 วันไข้เนี่ยคุณผู้ชม เรามาเลือกกันเลยดีกว่า ว่าเรานั้นจะซื้ออันไหน โอเค ซื้ออันนี้ได้อย่างเดียวนะครับ เพราะเงินกูไม่พอ น่าสมเพชมาก ผมบอกแล้วเข้าเกมใหม่แล้ว เพราะฉะนั้นเนี่ย game pass ผมต้องทำงาน please oh please oh please jojo ก็ได้ please oh my god ฉันเกลียดเกมนี้ ฉันเกลียดเกมนี้มากๆ มันได้ยากได้เย็นยังวะ กูว่ากูเติมซื้อเอาน่าจะได้ง่ายกว่าหรือเปล่า ใช่ไหม เออ เติมซื้อไปนั่นแหละคุณผู้ชม มี gem เยอะมากนะครับ Oh my god guys ขอร้อง กระเป๋าวิเศษจากโดเรมอน เอาตัว 0.5 มาให้ฉันที yes เอาละตัว 0.5 อันนี้แป๊บหนึ่งตัวนี้มัน 10%หรือเปล่า หรือ 0.5 ผมไม่แน่ใจ แล้วมึงค้างอีกแล้วมึงค้าง มันค้าง มันค้าง ดูกองทัพฉันซะก่อน เพิ่งไปเปิดได้ออไมจาก My Hero Academia มา นู่นเขาวิ่งไปตรงกลางแล้วคุณผู้ชม ในที่สุดมันก็ทำงานนะครับ แม่เจ้าว้าว เฮ้ย ตรงกลางนี่มีใครมายึดเนี่ย มี jojo Oh my god guys แต่ว่าของเรามีตัวเติมนะเว้ย นี่ตัวเราวิ่งมาแล้วคุณผู้ชมครับ ใส่กันอย่างมัน โอ้โห เอฟเฟกต์แหลกเลยกูวิเอาว่ะ ใส่กันอย่างมัน แล้วทำไมมันวิ่งหนีกันหมด การ battle สุดสมจริงคุณผู้ชม วิ่งตาม <laughs> การ battle ระดับ epic I love this dude ว้าว เอาว่ะ jojo มาเนี่ยครับผมคุณผู้ชมครับ เขาจะมาตีผมเหรอ กูโดราเอมอนนะเว้ย เฮ้ยเขาจูบปากผมเว้ยเราต้องล่อมาตรงนี้ นี่แหละ มึงโดนกูสุบแน่ โจมตีมันเพื่อนฉัน ผมไม่เข้าใจระบบ combat ของเกมนี่เลย กูเครียดเลยนะครับ <laughs> โอเค เรามา roll 2,000 เพชรดีกว่า เนี่ยค้างละ เอาตัวอื่นบ้างเหอะ dude เอาตัวอื่นบ้างนะ เปิดแบบของฟรีดีกว่า 800 บาท เนี่ยพอกูเปิดของฟรี สิ่งที่ผมได้คือเศษขยะคุณผู้ชม <coughs> มันเศษขยะจริงนะเว้ย ดู <laughs> game pass กูออกแบบมาได้หลอกลวงผู้บริโภค มึงเอาไปเลย1 dislike บัดโถเอ้ย เอานี่ออกไป เอากอนออกไป เพราะว่ามันกระจอกนะครับคุณผู้ชม เดี๋ยว roll ด้วยอันนี้ดีกว่า Yes finally something new เดี๋ยวสร้างหอคอยก่อนนะคุณผู้ชมครับ เป็นหอคอยที่สร้างไปแล้วไม่ได้อะไรเลยนะครับคุณผู้ชมเนี่ยเราสร้างปุ๊บมันก็จะใหญ่ๆเหมือนกับแบบนี้ แล้วเราก็ไม่ได้อะไรเลยแล้วกูสร้างไปทำไม นั่นก็เป็นสิ่งที่ผมนั้นถามตัวเองอยู่นะครับ จริงๆเราจะไม่ได้ต้องสร้างนักวิจัยเพิ่ม แต่ด้วยความที่ว่านักวิจัยพวกนี้มันทำงานบ้างไม่ทำงานบ้างเงินผมมันได้น้อยมากนะครับ บางทีการที่เราเติมเงินซื้ออะไรเนี่ย มันอาจจะได้เร็วกว่า จริงๆนี่ผมพูดเลยนะครับ เราเติมเงินซื้ออย่างเงี้ย เนี่ยมันได้เงินเร็วกว่าเว้ย ดีกว่าไปนั่งรอเดี๋ยวแม่งก็ค้างอีกนึกออกป่ะ เรื่องแบบนี้ไม่ควรเกิดขึ้น รายการเล่นไป get leg ไปนะครับ อ่ะ inventory full เหรอ อ๋อใช่มันมีแต่ตัวขยะ มา เรียบร้อย 1,600 ค้าง โอเค ไม่ค้าง เห็นไหมยอนกูรีมูฟมึงทิ้งแม่งเลยรู้สุมิกจนกว่าผมจะได้ตัวดีๆ What the heck หรือว่า game pass นั้นเขาสร้างขึ้นมาแค่บังหน้า เขาแค่บังหน้าฉันครับคุณผู้ชมครับ ความโชคดีที่ไม่มีอยู่จริง
Hello guys, welcome to my.
นี่เครื่อง spawn แล้ววะ spawn as Titan ว้าว guys ดูนี่ I am Attack on Titan ว้าว แก ไปเดี๋ยวนี้ ที่ตรงนี้เป็นที่ของฉัน มันเป็นสีแดงคุณผู้ชมเรียบร้อย เนี่ยมันเป็นใครวะ ใครมายึดตรงนี้ แล้วกลายเป็นว่ากูรีใหม่หมดเลย ไม่ได้เล่นเป็นไททันแล้ว จะได้เล่นเป็นไททันอีกทีในอีก14 ชั่วโมง โอ้ว้าว สุดสมจริง stop stop กูไม่เกี่ยวกูคนดู นั่นแหละ ผมอยากจะรู้ว่าเราจะยึดตรงกลางได้ไหม <laughs> ขี้โลกูกลายเป็นศพเลย นั่นแหละ สุดยอด นี่กูมินใช่ไหม ยึดตรงกลางเลย มันก็ยืนแบบเก๊กเป็นบอยแบนด์อย่างนี้คุณผู้ชมครับ ผมไม่เข้าใจการ PVP ของเกมเกมนี้ จริงๆ นี่จะยืนเก๊กกันอีกนานไหมโจมตีมัน Stop โอเค ผมคิดว่าเกมเกมนี้นั้น จูบปาก simulator นะครับ เป็นเกมที่คู่ต่อสู้เราคู่ต่อสู้เขาจะยืนจูบปากกัน อ่ะ จบแล้วอย่างงี้กู นี่เป็นหนึ่งในเกม tycoon ที่เพียที่สุดตั้งแต่ผมเคยเล่นมานะครับ ถ้าเกิดคุณผู้ชมชอบเกมจูบปาก simulator tycoon แบบนี้แล้วก็คุณผู้ชมสามารถเล่นเกมนี้ได้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่า ping ผมมันเยอะหรือเปล่าแป๊บนึงนะ ping มันก็เยอะแหละ แต่ว่าผมไปเล่นทุกห้องนะครับ ping ก็ประมาณนี้หมดเลย ก็คงจะต้องรอให้เกมมันสมบูรณ์กว่านี้อีกนิดนึงนะครับ แล้วเราต้องรอให้2คนนี้มันจูบปากกันให้เสร็จก่อนสำหรับคุณผู้ชมคนไหนที่อยากเล่นผมจะทำการทิ้งลิงก์เอาไว้ให้ตรงด้านล่างแล้วกัน วันนี้ผมไปละไม่ไหวเว้ยเพลีย